เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota soluna ครับ โฉมหยดน้ำ สวยๆเลย ปี เก้าเก้า นะครับ เป็นโฉมหยดน้ำแล้วครับ คันนี้ นี่ครับ ห้องเครื่องสวยเดิมบาง ห้องเครื่องสะอาด เครื่องแห้งๆครับ บอดี้บางๆ ไม่มีชนหนัก ภายในก็ยังสวยครับ เกียร์ธรรมดา เบาะผ้าเดิมๆ สียังสวย ลายยังชัดครับ ก็อาจจะเปื้อนนิดหน่อยครับ ไปดูดฝุ่นดูดควันออกก็สวยเหมือนใหม่แล้ว ลายยังชัดอยู่เลยครับ ไม่ขาดไม่โทรม พร้อมกับชุดเครื่องเสียงชุดแผงซาวไว้ด้วยครับ คันนี้ สวยๆคุ้มๆ ไปขี่ใช้งานขี่เที่ยวได้สบาย กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตัวรถพร้อมใช้ครับ รุ่นนี้อึดถึกทนครับ ซ่อมง่าย อะไหล่ถูก ระบบไม่ซับซ้อน ดูแลง่าย ไม่จุกจิก เหมาะกับการใช้งานนะครับ ผู้ชายขี่ได้ ผู้หญิงขี่เลย เพราะไม่ต้องดูแลอะไรกันมาก ครับ ขี่ได้ดีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียว รุ่นนี้อึดทนแน่นอน รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย เปิดมาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ คันนี้ นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ อำเภอทับคอ ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ